สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ที่แม่บ้านอเมริกาได้เล่าเรื่องราวนะคะ การเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะไปพบแพทย์ในการตรวจ ส่องกล้องหาในลำไส้ใหญ่นะคะว่าผลตรวจออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ทั้งส่งข้อความเข้ามานะคะ ทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านขอบคุณจากใจเลยค่ะ ขอบคุณที่ห่วงใยกันนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมรักษาสุขภาพแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะดูแลสุขภาพนะคะ อย่าให้ได้สายเกินแก้นะคะ พี่หนิงเองก็ ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะแบบสุขภาพพอเราอายุเยอะแล้วสุขภาพเราก็ไม่ดีนะคะ เหมือนเหมือนเราต้องดูแลเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ อย่าละเลยนะคะ บางทีการทำงานหนักเกินไป ไม่มีเวลาให้กับตัวเองก็ทำให้พอ เรารู้ตัวก็เกือบจะสายแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ พี่หนิงก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับทุกคนโดยเฉพาะนะคะ คุณแม่บ้านนะคะ น้องๆ พี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ในต่างแดนนะคะ การทำงานหนักเกินไปนะคะ ไม่ดูแลสุขภาพนะคะ เวลาไม่สบายมาก็จะ ลำบากนะคะ บางคนก็แบบรู้ก็เมื่อสายแล้วอะไรประมาณนั้น โดยเฉพาะโรคมะเร็งนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนนะคะ อย่าละเลยนะคะ ให้ดูแลสุขภาพนะคะ ให้คิดถึงสุขภาพตัวเองเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องต่อจากเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่เราเตรียมตัวยังไงแบบไหนแล้วเมื่อคลิปที่แล้วที่พี่หนิงได้ทำคลิปลงไปนะคะ หวังว่าทุกท่านยังจะพอจำได้นะคะก็สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะคะ พี่หนิงก็จะเกริ่นให้ฟังนิดนึงนะคะว่าการเตรียมตัวตลอดหนึ่งสัปดาห์ในการเตรียมตัวที่จะไปพบแพทย์นั้นต้องทำยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องทานอาหารที่มีกากใยน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามงดดื่มชากาแฟถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ดื่มแต่ว่าให้ดื่มเป็นกาแฟดำนะคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะคะเมื่อก่อนก่อนการไปพบแพทย์อีกหนึ่งวันนะคะหนึ่งวันก่อนการไปพบแพทย์ก็ต้องงดอาหารตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะทานเฉพาะน้ำซุปได้เท่านั้นหรือกาแฟก็เป็นกาแฟดำแล้วก็ดื่มน้ำได้นะคะ ไม่จำกัดว่าต้องดื่มขนาดไหนนะดื่มได้เต็มที่เลยนะคะ หิวเมื่อไหร่ก็คือดื่มน้ำอย่างเดียวนะคะ ก็ไม่ทานอาหารไม่ได้คืองดอาหารไปเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเตรียมตัว เราต้องทำลำไส้เรานี่ให้คลีนที่สุดนะคะ คุณหมอก็ให้ยาระบายมานะคะ ก็เป็นยาระบายที่ทำให้ถ่ายท้องนะคะ ระบายของเสียออกไป เพราะว่า เราต้องภายในลำไส้นี่จะต้องไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่เลยและขับถ่ายออกมาหมดเลยนะคะท่านผู้ชมวันนั้นก็แบบโหวงเวงมากคืนนั้นก็คือนอนไม่ได้เลยนะคะ หิวด้วยแล้วก็ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วก็คือขั้นตอนนะคะก่อนก่อนในการไปพบแพทย์นะคะ พอวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะที่ผ่านมา ก็ได้ไปพบแพทย์ตามนัดนะคะ คุณผู้ชมก็ คุณหมอนัด แปดโมงครึ่งตอนเช้านะคะ ก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยก็ขับรถไปพบแพทย์นะคะ อพอเข้าไปถึงโรงพยาบาลขั้นตอนอันดับแรกเลยก็คือเราต้องใส่แมสนะคะ แล้วก็ตรงเป็นแมสอนามัยเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ เข้าไปสแกนนะคะว่าเราไปวัดอุณหภูมิว่าเรามีไข้หรือเปล่านะคะ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ เข้าไปตามนัดหมายนะคะ ก็ไปพบแพทย์นะเอาก็ไปพบเจ้าหน้าที่นะคะในห้องนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะสอบถามประวัติเรานิดหน่อยว่าชื่อเรานามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ พี่หนิงก็ถูกส่งตัวขึ้นไปชั้นห้านะคะของโรงพยาบาลค่ะพอเข้าไปคนเดียวนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาจะไม่ให้ญาติหรือใครเข้าไปเลยนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเขาให้เคยให้เขาเขาจะอนุญาตให้ญาติเข้าไปได้คนหนึ่งนะคะ แต่หลังจากที่เกิด โรคระบาดนี้เขาก็จะไม่ให้ญาติผู้ติดตามนะคะเขาจะให้ญาติรออยู่ข้างนอกนะไม่ได้รออยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ให้ไปรอที่ที่ลานจอดรถหรือที่ไหนก็ได้ ถ้าเสร็จแล้วเขาทำการส่องกล้องเสร็จแล้วเขาจึงจะโทรให้มารับคนป่วยอะไรประมาณคนไข้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นขั้นตอนของโรงพยาบาลค่ะ มาค่ะแล้วพี่หนิงจะเล่าให้ฟังว่าพอพี่หนิงขึ้นไปชั้นห้าแล้วเจ้าหน้าที่ซักถามประวัติอะไรพี่หนิงต่อยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะเล่าแบบละเอียดเลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะพอพี่หนิงขึ้นมาถึงชั้นที่ห้านะคะ เราก็จะมาพบกับเจ้าหน้าที่อีกอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลอีกท่านหนึ่งเขาก็จะสอบถามอีกแล้วนะคะ ชื่อวันเดือนปีนะคะ เพื่อให้แน่ชัดว่า ทุกอย่างตรงกันแล้วก็ไม่ผิดคนนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เขาก็จะมี wristband ให้เรานะคะ ก็จะมีชื่อนามสกุลอะไรต่างๆ โค้ดอะไรเราต่างๆนะมาใส่ที่ข้อแขนของเราไว้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็ว่าเราทำอะไรข้างหนึ่งก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะคะเราก็สแกนบาร์โค้ดอะไรต่างๆของโรงพยาบาลนะคะ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นว่าเรามาตรวจอะไรยังไงแบบไหนเขาก็จะมีให้นะคะ ก็สองข้างนะคะ เสร็จแล้วเขาก็พาเราเข้าไปในห้องนะคะ ไปในห้องรอนะคะ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ พอเข้าไปในห้องนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ ก็อยู่กันเยอะพอสมควร แล้วก็จะ ห้องก็จะเป็นห้องที่แบบว่าโล่งหากันเลย แต่ว่าก็จะมีผ้าม่านกั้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 นไว้สำหรับแต่ละคนผู้คนไข้แต่ละคนคนป่วยแต่ละคนนะคะ เขาก็จะพี่หนิงก็เข้าไปในห้องนะคะ เข้าไปแล้วก็ก็ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะมาสอบถามว่าสอบถามอีกแล้วนะคะ วันเดือนปีเกิดเหมือนเดิมชื่อนามสกุลนะคะ สอบถามอีกแล้วก็เขาก็จะมา เอาเสื้อผ้ามาให้พี่หนิงเปลี่ยนนะคะ พอเขาก็จะให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเขาก็จะขออนุญาตเข้ามาพูดคุยกับเราอีกนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ จะมาดูแลพี่หนิงอยู่สองคนนะคะ ผู้ชายหนึ่งคนแล้วผู้หญิงหนึ่งคนก็จะมาถามวันเดือนปีเกิดอีก แล้วก็เอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาวัดนะคะ อุณหภูมินะคะ มาวัดอุณหภูมิแล้วก็มาใส่ตัว วัดความดันอะไรต่างๆ วัดความดันต่างๆ แล้วก็เขาจะมาแปะ เครื่องนะคะเช็คระบบหัวใจอะไรต่างๆก็ติด ด้วยกันสามชิ้นนะคะก็มีเช็คระบบหัวใจระบบความดันระบบอะไรต่างๆที่เขา เป็น ขั้นตอนของเขานะคะเขาก็จะ ก็ประมาณว่ามีสายระโยงระยางกับกับในตัวเรานี่ประมาณสามสายนะคะคุณผู้ชมเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลอีกท่านหนึ่งนะคะมานะคะมา เจาะนะคะมาเอาเข็มนะคะเข็มที่ สำหรับเตรียมที่จะฉีดยาสลบให้เรานะคะเขาก็จะมาเตรียมเข็มไว้เรียบร้อยนะคะในแขนข้างขวานะคะก็เจ้าหน้าที่ก็นิสัยดีมากๆนะคะพูดจาดีแล้วก็เป็นกันเองค่ะแล้วก็พูดให้เราไม่กลัวนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรนะคะให้ให้แบบว่าทำใจสบายๆไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วก็พอขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็บอกว่าอีกสิบนาทีเดี๋ยวคุณหมอจะมาพบคุณอรวีนะคะเขาก็บอกแบบนี้พี่หนิงก็ อยากจะพักสายตาหรือว่าจะหลับไปก็ได้อะไรประมาณนั้นนะคะพี่ก็พักสายตาเพราะเราเพลียจากเมื่อคืนที่เราไม่ได้นอนใช่ไหมคะพี่หนิงก็หลับตาแล้วก็เหมือนกับว่าหลับไปงีบนึงอะคุณหมอก็มาคุณหมอก็มาปลุกนะคะคุณหมอก็มาถามนะคะมาถาม วันเดือนปีเกิดอีกเหมือนเคยนะคะแล้วก็คุณหมอก็มาแนะนำตัวว่าคุณหมอชื่อนี้นามสกุลนี้วันนี้จะเป็นคนทำการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ให้นะอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่า อีกสักพักหนึ่งนะคะจะมีเจ้าหน้าที่มา เข็นคุณไปที่ห้องส่องกล้องนะทำใจสบายๆหายใจลึกๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรนะคะคุณหมอก็จะบอกประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่า ก่อนที่จะทำการส่องกล้องเนี่ยจะขออนุญาตวางยาสลบนะคะ นะครับคุณหมอบอกคุณเป็นคุณหมอผู้ชายนะคะอุ้ยหน้าตาดีมากๆหล่อมากเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะความกลัวหายไปเลยนะคะพอเจอกับคุณหมอหล่อๆนะคะแล้วก็ยิ้มอย่างเดียวแล้วทีนี้ก็บอกว่าโอเคนะคะก็ขอบคุณคุณหมอค่ะแล้วก็สักพักหนึ่งค่ะก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ มาเข็นพี่หนิงไปนะคะที่ห้องส่องกล้องนะคะ เข้าไปในห้องนะคะก็แบบโหแบบตกใจมากว่าโหนี่ คนเยอะมากนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดห้าคนรวมทั้งคุณหมอค่ะทุกคนนะคะ คือทุกคนน่ารักมาก say hi say hello แล้วก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เขาก็เข็นพี่หนิงเข้าไปตรงกลางห้องนะคะก็มีเครื่องจอมอนิเตอร์คอมอะไรต่างๆเยอะแยะรอบตัวไปหมดนะคะพี่หนิงก็เหลือบไปเห็นนะคุณผู้ชมเหลือบไปเห็นที่เขา คงจะเป็นคนไข้คนก่อนนี้นะคะเขาก็ยังดูกล้องอยู่ว่าโหดูลำไส้เป็นยังไงโหพี่หนิงก็เลยเห็นตอนนั้นเขายังไม่วางยานะคะ ก็มองเข้าไปในจอมอนิเตอร์เนาะก็บอกโอ้ข้างในคนเรามันแบบน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกให้พี่หนิงว่าให้ผ่อนคลายใจเย็นๆนะไม่ต้องเครียดอะไรเงี้ยเดี๋ยวสักพักเราจะวางยาสลบให้อะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่บอกให้เราผ่อนคลายพี่หนิงก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคะท่านผู้ชมคะก็ยังแบบตื่นเต้นเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่มาทำการส่องกล้องนะคะตรวจลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่เคยเลยในชีวิตนะคะปีนี้ก็อายุห้าสิบหกปีนะคะเพิ่งเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาก่อนเลยนะคะแต่พอเราอายุเยอะขึ้นปัญหาสุขภาพมันก็ตามมานะคะก็โชคดีนะคะที่เรามีโอกาสได้ตรวจนะคะเพื่อจะหาความผิดปกตินะคะว่าเราเป็นอะไรถ้าเราเกิดเรามีปัญหาอะไรเราก็จะได้ ดูแลแล้วก็รักษาได้ ถูกนะคะทันท่วงทีอะไรประมาณนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณหมอทีมงานทุกคนเลยนะคะน่ารักมากๆนะคะสักพักหนึ่งนะคะก็มีเจ้าหน้าที่วิสัญญีนะคะมา มาบอกพี่หนิงว่านะคะให้พี่หนิงนอนตะแคงซ้ายนะคะนอนตะแคงซ้ายเอาท่าที่ถนัดเลยนะคะนอนตะแคงซ้ายแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดยาสลบให้เขาก็บอกว่า ฉีดยาสลบแล้วประมาณสามประมาณ สามถึงห้า วินาทีเดี๋ยวคุณก็จะหลับไปเลยคุณก็จะแบบแบบผ่อนคลายเลยนะหายใจลึกๆไม่ต้องคิดอะไรเขาก็ฉีดยาสลบให้พี่หนิง สักพักหนึ่งพี่หนิงก็ไม่รู้ว่าพี่หลับไปตอนไหนนะคะคุณผู้ชมหลังจากเขาฉีดได้คุยกับวิสัญญีแพทย์เนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยตอนเขาฉีดยาสลบเข้าไปให้เราทางเส้นเลือดที่เข็มที่เขาเตรียมไว้ให้เราด้านขวาเนี่ย หลับไปไม่รู้เรื่องเลยค่ะ มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งนะคะพี่ก็มาอยู่ที่ห้องพักฟื้นแล้วค่ะคุณผู้ชมเอารู้สึกตัวงงงเงียมา เจ้าหน้าที่พยาบาลผู้ชายบอกก็มาบุรุษพยาบาลนะก็มาบอกว่า Oravee are you okay? พี่หมอว่า yes I'm okay I feel so good <laughs> แต่ว่าเขาบอกว่า แล้วถามเขาบอกว่าเสร็จแล้วเหรอเขาบอกว่า everything done อ้าวพี่หนิงก็ถามก็บอกว่าจริงๆเหรอคะเสร็จแล้วเหรอเขาบอกว่าเสร็จแล้วบอกฉันไม่รู้เรื่องแล้วก็ฉันไม่เจ็บเลยบอกโอ้ขอบคุณมากๆเลยบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าโหแบบไม่รู้เรื่องจริงคุณผู้ชมหลังจากวางยาสลบแล้วพี่หนิงไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไม่มีอาการเจ็บเลยนะคะคุณผู้ชมไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะคะใน ที่เขาทำการสวนทวารเราส่องกล้องหรือว่าอะไรเราไม่รู้ว่าเขาทำวิธียังไงคุณหมอก็ไม่ได้บอกด้วยว่าคุณหมอทำแบบไหนเนาะแต่คิดว่าเขาคงจะมีวิธีการคือเอากล้องเข้าไปข้างใน ทางลำไส้ใหญ่เราอะนะคะคุณผู้ชมเสร็จแล้ว บุรุษพยาบาลนะก็บอกว่าอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณหมอจะมาคุยด้วยนะคะรอผล รอผล ตรวจนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณหมอจะมาคุยด้วยก็ให้นอนพักหลับไปเลยหรือว่าพักผ่อนไปเลยก็หลับนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเพลียมากๆหลับไปเลยก็ไม่รู้ว่าก็น่าจะประมาณเป็นครึ่งชั่วโมงค่ะคุณหมอคงจะรอให้เราฟื้นตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คุณหมอก็เข้ามานะคะคุณหมอก็มาบอกว่าผลการตรวจทุกอย่าง มียังไงยังไง อันตรายหรือเปล่าเป็นยังไงคุณหมอก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าผลผลของพี่หนิงเนี่ยในการตรวจนะคะในครั้งนี้นะก็พบจุดปกปกผิดปกติค่ะเพื่อนๆค่ะ ผิดปกติอยู่เจ็ดจุดนะคะแล้วก็มีด้วยกันสี่จุดที่อันตรายนะคะเพราะว่าจะมีปุ่มนูนนูนขึ้นแล้วก็เหมือนอักเสบนะคะเป็นแดงเลยทั้งทั้งสี่จุดแต่มีทั้งหมดเจ็ดจุดนะคะจุดอื่นก็คือยังเพิ่งเริ่มต้นนะคะนี่คือสานี่คือ ต่อไปถ้าเรารักษาไม่ทันท่วงทีหรืออะไรเนี่ยไอตัวนี้นะคะตัวผิดปกติตัวเนี้ยมันอาจจะก่อทำให้เกิดมะเร็งได้มะเร็งลำไส้ได้หรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นพอเรารู้ผลว่าเรามีอาการผิดปกติภายในลำไส้เราเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดของเราคือตอนนี้คือเราจะต้องควบคุมนะคะการกินนะคะรับทานอาหารที่เผ็ดน้อยลงหรือว่า รับทานอาหารที่มี ประโยชน์กับร่างกายมากขึ้นนะคะอะไรที่แบบว่าทำให้ กระเพาะเราย่อยยากๆนะคะมันก็จะส่งผลถึงลำไส้ด้วยนะคุณผู้ชมท้องอืดท้องเฟ้ออะไรมันก็จะทำส่งผลถึงลำไส้ด้วยนะคะเราต้องถ่ายหรือว่าระบายอะไรอย่างเงี้ยคือระบบขับถ่ายเรามันจะต้องเป็นระบบของมันทุกๆเช้าที่ต้องขับถ่ายของเสียออกมานะคะเพราะฉะนั้นพี่หนิงก็ต้องปรับปรับเปลี่ยนการกินอาหารทุกอย่างเลยค่ะค่ะก็สรุปแล้วก็คือก็เป็นพบอาการเริ่มต้นนะคะแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นร้ายแรงว่า เป็นเนื้อร้ายนะคะแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าอีกสามปีข้างหน้าพี่หนิงก็ต้องเข้ามาตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะก็เพราะฉะนั้นทุกๆสามปีหรือห้าปีก็ต้องเข้ามาตรวจนะคะเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยนะคะในการตรวจหามะเร็งลำไส้เนี่ยเขาจะตรวจคนอายุหกสิบปีขึ้นไปนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มตรวจตั้งแต่คุณอายุสี่สิบเนี่ยเขาก็คุณก็สามารถที่จะเริ่มตรวจได้แล้วนะคะการไปพบแพทย์ครั้งนี้ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วก็ได้ประสบการณ์นะคะจริงมากมายเลยนะคะประสบการณ์โดยตรงที่เราได้ไป โรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอพูดคุยยังไงให้เราดูแลสุขภาพเรายังไงต่อไปนี้นะคะพอพบว่ามันมีการผิดปกติของลำไส้นะอะไรที่เราควรงดอะไรที่เราต้องเอ่อกินยังไงแบบไหนให้ระบบขับถ่ายเราไม่มีปัญหาให้ท้องเราไม่อืดอะไรแบบนี้ค่ะอายุเรามากขึ้นแล้วแล้วก็เราออกกำลังกายน้อยตอนนี้พี่หนิงก็จะหาหันมานะออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะพี่หนิงมีลู่วิ่งนะอยู่ชั้นล่างนะคะแต่พี่หนิงก็เหมือนกับว่าเดินผ่านทุกวันนะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเป็นคนที่ขี้เกียจเพราะว่า มีความรู้สึกว่าเออทำงานบ้านก็เหนื่อยแล้วก็แบบไม่ไม่ออกกำลังกายอย่างอื่นก็เออไปทำงานบ้านไปเต้นรำไปอะไรก็แบบเออเหนื่อยแล้วได้ทำก็อย่างอย่างน้อยๆก็ได้ออกกำลังกายแล้วอะไรอย่างที่จริงมันน้อยมากแคลอรี่เราเผาผลาญน้อยมากๆเกี่ยวกับ ถ้าเปรียบเทียบกับอาหารที่เรากินนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องหันมาออกกำลังกายให้มากขึ้น คุณหมอบอกว่าการออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับเราเนี่ยผู้สูงวัยเนี่ยจะต้องเดินเดินดีที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ เดินจะทำให้หัวใจนะคะ มีเลือดสูบฉีดได้ดีที่สุดเลยคุณหมอบอกค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ห่วงใยคนรอบข้าง ก็อย่าลืมห่วงใยตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าสุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ก็ต้องทำเอง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพนะคะ ด้วยรักจากใจแม่บ้านอเมริกาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้บ้างไม่มากก็น้อย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย